How you like that? Oh, you gon' like that? Da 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 da.
สวัสดีครับ คนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำการแบบรีวิว เชิงแบบอวดดีกว่านะ พูดเป็นอวดดีกว่า ตัวนี้เป็น Nike นะครับ Vapor Grip 3 PROMO นะครับ ก็คือตัวที่นักแข่งใช้กันนะครับ โฟม 6 มิล ซึ่งตัวนี้เป็นมือ 2 นะครับ ผมอยากจะให้ดูแบบสภาพมันนะครับ ก็คือว่า ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ สวยๆเลยนะครับผม เราเหมือนเอามาอวดเนาะ เราก็จะมาบอกข้อมูลอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ยังคือสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า นะครับ มุมมันอาจจะแคบนิดนึงนะ เดี๋ยว ผมจะพยายามใส่ให้ได้นะ เพราะว่าเราอยู่หลังกล้องมันไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาพูดเรื่องไซส์นะครับ ว่า เจ้าตัวนี้นะครับ มันต้องใส่ไซส์อะไรยังไงนะครับ คนอยากเล่น Nike นะครับ โอเคนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้ว โอ้ยวุ่นวายแท้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ก็ นะครับ สวยครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกับที่ Alisson Becker นะครับ ผู้รักษาประตูของ ลิเวอร์พูลใส่เลยนะครับ ก็ ผมจะพูดถึงข้อเสียของ Nike นะครับ ข้อเสียเนี่ย Nike นะครับ ด้ายมันจะ ทอกลับนะครับ คือด้ายมันจะรันนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างไปง่ายมากนะครับ ต้องค่อนข้างระวังครับกับตรงตัวโซนข้อมือครับ ต้องแกะให้ดู นี่ครับ มันจะ ขาดค่อนข้างง่ายนะครับ คนใส่ก็ต้อง ภาวะพะวงหน่อยนะครับ โอ้ย ขออภัยครับ ภาวะพะวงหน่อย ซึ่งมันก็คือข้อเสียสำหรับผมนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ Nike เปลี่ยนเป็น Neoprene นะครับ ผมเคยมีตัวเก่าเมื่อประมาณ 2014 เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันขาดค่อนข้างง่ายนะ ไปง่ายนะครับ เพราะผมไม่มั่นใจตอนนั้น Nike ใช้ผ้าอะไร แต่ตอนนี้คือมาเปลี่ยนมาใช้ Neoprene แล้ว ก็โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จก็ยังเป็นผ้านะครับ ตรงนี้การตัดเย็บก็เป็นแบบ negative cut นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น นิ้วกลมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ มันเหมือนการตัดเย็บไฮบริด ของพูม่าครับ เจ้าตัวเนี้ยคล้ายๆกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกการตัดเย็บอะไรนะครับ ไม่มั่นใจในข้อมูล ก็ เรื่องไซส์นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ คนที่ มือ 9 นะครับ ให้ขยับขึ้นเป็น 10 มันค่อนข้าง undersize นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนมือ 8.5 อะไรเงี้ย ผมใส่ 10 ก็เต็มอยู่นะ ดูได้เลยนะครับ เต็มมือ เต็มนิ้วเลยนะครับ ผมว่า Nike เรื่องไซส์เนี่ย แต่ก่อนนี่คือใหญ่นะครับ บางทีซื้อไซส์มาตรงแต่รู้สึกใหญ่ แต่นี้ ปรับมาก็รู้สึกเล็ก <laughs> ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะ Nike เนี่ย โอเค นะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูเหมือนมาอวดของแล้วกันครับ <laughs> ประมาณนี้ นะครับผม สำหรับถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ไปดูคลิปรีวิวถุงมืออื่นๆได้นะครับ ในช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ